ยุคนี้สมัยนี้เขาเรียกว่ายุคโทรศัพท์เคลื่อนที่จะไปไหนมาไหนก็ต้องแชทก็ต้องแชร์บอกพิกัดบอกตำแหน่งแห่งหนให้คนทั่วโลกได้รับรู้ ยิ่งรถติดๆแบบนี้ก็ต้องแชทก็ต้องโทรเพื่อเป็นการฆ่าเวลาแต่สำหรับคนที่กำลังขับรถเรียกว่าขับไปโทรไปแบบนี้ ผิดครับผิดกฎหมายแน่ๆยิ่งเป็นพนักงานขับรถโดยสารประจำทางด้วยแล้วขอบอกว่าผิดเต็มๆเพราะพนักงานขับรถประจำทางหรือรถเมล์ก็ต้องรับผิดชอบความปลอดภัยของผู้โดยสารจำนวนมาก คนกรุงเทพส่วนใหญ่ยังคงใช้บริการรถโดยสารประจำทางกันทุกวันทั้งช่วงเช้าออกจากบ้านไปทำงานและช่วงเย็นเลิกงาน ก็ต้องโหนรถเมล์กลับบ้านดูอย่างพนักงานขับรถร่วมโดยสารประจำทางคนนี้สิครับขับรถไปด้วยในมือก็ถือโทรศัพท์ พอมือไม่ว่างก็ใช้ศอกบังคับพวงมาลัยรถแทนมือสงสัยจะคุยเพลินจนลืมไปว่ากำลังขับรถรับส่งผู้โดยสารนอกจากผู้โทรศัพท์ขณะขับรถแล้วยังมีพนักงานขับรถบางคนใช้เวลาว่างช่วงติดไฟแดงหยิบโทรศัพท์มาแชทเล่นไลน์แบบนี้กฎหมายเขาห้ามไว้ก็ยังฝ่าฝืนไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและกฎกติกาขนาดมีเจ้าหน้าที่ทั้งสายตรวจขสมกเจ้าหน้าที่ขนส่งช่วยกันตรวจตรา ดูท่าคงจะไร้ผลทำได้แค่ยืนเป็นตรายางแค่นั้นเคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี